เห็นใจพวกเราเลยครับ ตัวหนึ่งนี่เป็นล้านเลยนะ
โอ้โห
อืม Alexa Mini สองล้าน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที เนี่ยตัวละหกล้านอะไรอย่างเงี้ย
ซา
วัด
ดี
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา เจเอวี
เจ เอวี
วันนี้ เจ เอ วี เรามีแขกรับเชิญเนาะ
แขกรับเชิญ
ก็ใครใครเขาเป็นใครคะ
เป็น เป็นหนุ่มหล่อ มาดกวน
อ่า
อ่า ฟุกแนะนำเลย
นั่น
ผมฟุกซาวกูนนะครับ หรือเพื่อนๆจะเรียกฟุกห้วยหลวงซะมากกว่าครับ แล้วผมขอฝากผลงานเพลงด้วยนะครับ จะมีในช่วงต่อๆไปครับ
อ่าเร็วๆนี
โอ้
อืมเร็วๆ
ต้องร้อ
เร็วๆ
นี้
ติดตาม
นี้นะ
นะคะ
อุ๊บไว้ก่อนตอนนี้อุ๊บไว้ก่อน
ใช่
เออ
แล้วว่าเสาร์นี้ไลฟ์เสาร์นี้ก็จะเจอกับฟุกด้วยนะคะ
ใช
ใช่
อืม
่
เป็นหนึ่งหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งในค่ายของเราเนาะเอ๊ะแต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาเยอะนะแต่เราต้องอุ๊บไว้ก่อนเหมือนเดิม
อืม ค่ะ อุบไว้ก่อนเนาะ
อุ๊บไว้ก่อนอุ๊บไว้ก่อน
เอาละค่ะ เข้าสู่ช่วงเอาเรื่อง Around นะคะ ก็เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าเราแบบหยิบยก topic ประเด็นที่กำลังฮอตฮิตเป็นที่
อืม เป็นกระแส
อืมเป็นกระแส
สนใจ
ในตอนนี้
ใช่แล้วเรามาถกเถียงพูดคุยกันแบบแสดงความคิดเห็นกันเนาะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
เราจะแลกเปลี่ยนความเห็นกัน
ถ้า ค่ะ คุณผู้ชมรู้สึกยังไง หรือว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่เพราะว่าเราพร้อมที่จะพูดคุยกับคุณผู้ชมทุกประเด็นเลยเสนอเข้ามาเสนอเข้ามากันเยอะๆเพราะว่าแล้วเราก็จะคัดเลือก
ค่ะ ใช่
topic ที่เราเนี่ยเห็นว่าน่าสนใจเนาะเพื่อมาพูดคุยกัน
ใช่ ค่ะ เอาละค่ะ topic ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นเป็น topic ที่กำลังฮิตในตอนนี้เหมือนกัน
อ่า
เรียกว่า มาแรงมาก
อืมมาแรงมาก
ใช
นั่นก็คือหนังเถื่อน
่ อ่า
อ่าเพื่อนๆรู้จักคำว่าหนังเถื่อนไหม
ผมผมยังไม่รู้จักคำว่าหนังเถื่อนเลย
อ่า ฟุกยังไม่รู้จักเนาะ
อืม
หนังเถื่อนนี่ พวกนี้มันมันไม่ถูกลิขสิทธิ์
อืม
อืม ไม่ถูกลิขสิทธิ์
อืม
ประมาณนั้น
เนาะ ค่ะ
ใช่นะคะ ซึ่ง topic หนังเถื่อนของเราเนี่ยค่ะ เอาเอาเป็นว่าแบบง่ายๆเนาะ
อืม
หนังเถื่อนก็คือหนังที่แบบถูกละเมิดลิขสิทธิ์หรือถูกละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาแบบไม่ถูกกฎหมายประมาณนี้
ค่ะ
ใช
อืมใช่
เนาะเอ่อ อ่ะสรุปง่ายๆเลย ถ้าสมมติเราจะไปดูหนังที่โรงหนังเนี่ย
อ่ะ
เราก็ต้องมีการมีกระบวนการซื้อตั๋วมีมีการจ่ายเงินอย่างนี้เนาะเราค่อยจะสามารถไปดูหนังได้เออ
ใช่
ใช่
ค่ะ
ถ้าถ้าจะเป็นหนังออนไลน์ เช่น Netflix เนาะเออเราจะต้องมีการสมัครรายเดือน สมัครสมาชิกอ่าเราค่อยจะดูหนังได้เอออย่างนี้คือไม่ใช่หนังเถื่อน
อืมค่ะ
อ่าใช่
อ่าอันนี้คือหนังหนังที่แบบถูกกฎหมายเออ
ถูกกฎหมายเนาะ หนังเถื่อนก็อาจจะเป็นพวกหนังซูมเนาะที่เราแบบว่าที่เขาไม่ได้แบบซื้อตั๋วเข้าไปดูหนัง อืม เป็นหนังซูมหรือว่าหนังที่เขาเอามา
อืม
restream
อืม
ที่เราเจอบ่อยๆคือใน Facebook เราเห็นไหม
เห็น
ใช่
ใช่ใช่เห็น
ใช่เราเห็นใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เป็น เป็น หรือว่าเป็นการแคปหน้าจอ เป็นการแคปหนังเอามาลงในช่องของตนเอง
อืม ใช่
อันนี้ก็คือไม่ถูกลิขสิทธิ์แล้ว
อ่าแล้วที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้เลยก็คือ
อ่า
ซีรีส์เรื่องแนนโนเนาะอ่ะเพื่อนๆเคยดูซีรีส์เรื่องแนนโนกันไหม
อืม
ล่ะฟุกเคยดูไหม
ก็
ปุ๊กยังไม่เคยดูเลย
อ่ะยังไม่เคยออยกับเจฟ
ออยผ่าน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 
เจ
ค่ะ
เออ
ฟรู้จักแนนโนซีรีส์แต่ว่าเออไม่เคยดู
อืมแนนโน
ไม่ได้ดูจริงจัง
เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์น้ำดีอันนึงเลยของประเทศไทยเนาะที่แบบเขาสร้างขึ้นมาทำให้ด้วยความที่เป็นซีรีส์น้ำดีคุณภาพนี่แหละก็เลยทำให้ถูกการแบบว่าจะว่าไงเป็นละเมิดลิขสิทธิ์
อืม
เอามาฉายลง
อืม
Facebook ฟรีๆเลยเพราะว่าแนนโนเนี่ยเขาฉายใน Netflix ซึ่งเราต้องจ่ายค่าสมัครสมาชิกให้ Netflix เนาะเราถึงจะสามารถดูแนนโนได้แต่ในตอนนี้กลับมีเพจบางเพจเอาแนนโนเนี่ยมาฉายลงเฟซให้คนดูกันฟรีๆเลยแล้วที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นคือยอดคนเข้าดู
อืม เยอะ
เยอะ
หนึ่งแสนกว่าคน
โห
โอ้
อ่ะซึ่งซึ่งให้วิวให้ลองให้คิดว่า
เยอะมาก
Netflix ต้องจ่ายค่าสมาชิกเก้าสิบเก้าบาท
อืม
อืม
คนดูแสนคน
ค่ะ
คูณเข้าไป สิบล้านกว่าบาทเลยนะ
โอ้เยอะนะเยอะ
ใช่ซึ่งมัน
ใช่
เยอะมากๆเลยนะ
เป็นสิ่งที่แบบคนทำหนังอ่ะควรจะได้ใช่ไหม
เยอะมาก
ใช่ใช่
แต่คือเขาเสียรายได้ตรงนี้ไป
อืม
ใช่
ใช่
ก็เลยแบบโอ้โห ก็เลยบอกว่าเป็นกระแสแบบที่หนักมากในตอนนี้แบ่งออกเป็นสองฝักสองฝ่ายเลย
คือ
อืม
ค่ะ
คือเราต้องตระหนักตรงนี้เนาะว่ามันเราไม่ควรที่จะสนับสนุนหนังแบบหนังเถื่อนเนาะ
ใช่
อืม
เพราะว่าเราเห็นจากเบื้องหลังในการทำหนังแต่ละแต่ละเรื่อง
อืม
อ่า
ละครหรือว่าแม้กระทั่งโฆษณาเนี่ย เบื้องหลังคือแบบ
มัน
เขาทำงานกันหนักมากเลยนะทีมงานแต่ละคนไม่ว่าจะช่างไฟตากล้องหรือแม้แต่
อืม
หน้าที่แต่ละหน้าที่อะในการอืมหรือแม้หรือ
ส่วนนักแสดง
อืม
แม้แต่ตัวนักแสดงเองด้วยคือเขาเต็มที่และลงทุนแบบ
ใช่
มากอ่ะอืม
ใช่ ทีนี้
ลำบากด้วย
ลำบาก
วิวเลยอยากฟังความเห็นของเพื่อนๆแต่ละคนว่าคิดยังไงกันบ้างเดี๋ยวให้เริ่มจากฟุกออยแล้วก็เจฟก่อนเกี่ยวกับหนังเถื่อนเนี่ยคิดยังไงกับประเด็นนี้ซึ่งเอ่อวิวก็ได้ไปเห็นคอมเมนต์มาที่แบ่งออกเป็นสองฝ่ายอย่างที่วิวเคยบอกเนาะ
อ่า อ่า
ค่ะ
ฝ่ายแรกคือฝ่ายที่เขาเนี่ยอ่ะดูดูฟรีใน Facebook เขาบอกว่า เราไม่มีเงินนี่ที่จะไปจ่ายค่า Netflix เหมือนพวกคุณคุณที่จ่ายค่า Netflix ไป เราไม่มีเงินพอที่จะดูหนังที่มันแบบมีราคาสูงขนาดนี้แล้วทำไมคุณต้องมาโจมตีเราที่เราแบบว่าดูฟรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปว่าเขาทำไมที่เขาทำการละเมิดลิขสิทธิ์ตรงหนังแต่อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่เขาเนี่ยยอมที่จะเสียเงินเพื่อจ่ายเข้าไปดูเนี่ยเนาะเนาะเขาก็บอกว่าเขาเองก็เสียเงินนะ
อืม อืม ค่ะ
เสียเงินเพื่อให้ได้ดูหนังที่มีคุณภาพแล้วก็การที่เราเสียเงินเนี่ยก็เหมือนเหมือนเป็นการที่เราแบบว่าคือเราเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนคนทำหนังด้วย
อืม
อ่า
ทำให้ตอนนี้ความเห็นมันแตกออกเป็นสองฝ่ายซึ่ง ตอนนี้ก็คือเดือดเดือดมากๆก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวให้
อืม ค่ะ
อืม
ฟุก แสดงความเห็นก่อน
สำหรับความคิดเห็นของฟุกนะครับฟุกคิดว่า อะไรอะไรที่มันผิดลิขสิทธิ์อ่ะมันก็ไม่น่าทำเนาะ
อืมใช่ใช่
อืม เนาะ
มันเป็นเรื่องผิดผิดอ่ะ ผิดลิขสิทธิ์ด้วยผิดกฎหมายด้วยใช่ไหม
ก็ก็ก็
อืม
ใช่ใช่
จริงๆก็ผิดนะ
ก็ในทำนองเดียวกัน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออทำนองเดียวกัน
เขาสามารถฟ้องเราได้เลยนะคนที่ทำหนังอ่ะแบบว่าเพราะมันร้ายแรงมากจริง
ค่ะ
ค่ะสำหรับออยนะคะออยก็ คิดมีความเห็นคล้ายๆกับฟุกเนาะแบบว่าคืออย่างที่เจฟฟี่ได้เกริ่นๆไปแล้ว
ค่ะ
ว่ากว่าที่ทีมงานหรือว่าพวกพี่ๆที่แบบอ่าในการสร้างหนังที่จะทำหนังออกมาเนี่ยมันยากมากมันมีอะไรหลายๆอย่างคือ
ใช่
ออยก็ในการที่ทุกคนจะได้ดูหนังเนี่ยก็อยากจะให้แบบทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันคือแฟร์ๆกัน
อืม
ใช่
ทุกคนจะต้องจ่ายอ่ะคือแบบไม่มีใครที่จะได้ดูแบบ เออแบบฟรีนะ
อืม
อืม
เอาเอาจริงๆอ่ะแค่แบบถ้าบอกว่าเก้าสิบเก้าบาทมันแพงคุณเก็บแค่วันละห้าบาทสิบบาทแค่สิบวันคุณก็ได้ดูแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช
อืม
ทุกคน่ทุกคนแบบควรมีราคาที่ต้องจ่ายอ่ะ
อืม
ใช่คือมันจะต้องแบบมีความแฟร์
ใช่แล้วในความคิดของเจฟก็เหมือนกับทุกคนเลยเนาะซึ่งก็ไม่ผิดหรอกที่มันจะแตกออกเป็นสองคอมเมนต์เนาะ
ใช่
อ่าใช่
อ่าใช่
มันมีคนที่เห็นด้วยกับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอาจจะแบบ อ่าอาจจะไม่ได้ยึดติดหรือว่า
ไม่ได้คิดมาก
อ่าไม่ได้คิดมากก็ก็อืม
อ่าเขาไม่ได้คิดถึงจุดจุดที่แบบว่า
เบื้องลึกเบื้องหลังใช่เขาไม่ได้
ผู้ทีมงานผู้สร้างหนังอะไรเงี้ยนะ
รู้ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะ
อ่า
เจฟก็อืมเหมือนกันกับเหมือนเพื่อนๆก็คือก็ไม่สนับสนุนเนาะทางที่ดีเราก็ควรจะ ทำอะไรแบบ ให้มันถูกดีกว่าก็คือแบบซื้อตั๋วเข้าไปดูนะคะหรือว่าถ้ามี
อืม
อย่างเจฟมี Netflix แล้วก็เจฟเชื่อว่าทุกคนมี
อ่าใช่
Netflix เนาะอืม
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ใช่
เราก็ สมัครเสียตังค์ดูหนังที่มีคุณภาพผ่าน ผ่านเอ่อทีมงานอืม
อ่า
ทีมงานดีๆดีกว่าเนาะสนับสนุนทีมงานแล้วก็สนับสนุน
ก็คือยอมเสียเงินสักเล็กน้อยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เขา
อืม ใช่ ใช่
เขาก็ได้กำลังใจจากเราเขาก็มีกำลังใจที่จะผลิตหนังดีๆ
ดีๆมาให้เราชมใช่
มาให้เราได้ดูอีก สืบๆต่อไปอะไรอย่างนี้ <laughs> เหมือนสืบๆต่อไป
ค่ะ
อ่าสำหรับช่วงนี้ก็ ขอบคุณฟุกฟุกห้วยหลวงนะคะที่แบบ
ครับ
ใช่
ว่ามาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันขอบคุณมากๆ
อ่า
อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ฟุกฝากผลงานแล้วก็ฝากไลฟ์ที่จะเจอวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้ด้วย
นะคะ
อ่า
ฝากด้วยนะครับวันที่สิบห้าพฤษภาที่จะถึงนี้เจอกันแน่นอนครับกับฟุกห้วยหลวงครับ
ว้
ว้า
ว้าว
าว
ช่วงหน้าเรามาลงลึกเบื้องหลังการทำหนังนะคะกว่าจะได้หนังสักเรื่องมาเนี่ยแบบ
ที่มีคุณภาพ
ใช่ที่มีคุณภาพนั้น
อืม
ยากขนาดไหนเนาะผ่านผู้ที่มีประสบการณ์
อืม ประสบการณ์
เรียกได้
จริง
จริง
ว่า professional คนหนึ่ง
ใช
ใช่
เลย
่
ใช่เป็นเป็นศิลปินในค่ายซาวกู๊ดเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ
จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันค่ะ
บาย
บาย
ขอบคุณฟุกจ้า
<laughs> เกลียดนะเกลียดความเล็กความน้อย
อ่ะโอเค
อืม
มา
อ่าเอาละค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของเราแล้วนะคะในตอนนี้เราก็มีแขกรับเชิญสุดหล่อของเราพี่โมสาวกู๊ดค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็พี่โมนะคะจะมาพูดถึงแบบว่า เจาะลึกเนาะลงไปไปที่เป็นแบบเบื้องหลังของการทำหนังเลยว่า
อืม ใช่
กว่าที่คนเราจะผลิตหนังออกมาได้อย่างมีคุณภาพเนี่ย
อืม
เขาต้องทำขั้นตอนอะไรบ้างอ่ะ
อืมผ่านอะไรมาบ้างเนาะ
ใช่ใช่อ่ะให้พี่โมลองลองพูดให้เราฟังเลยค่ะ
ครับก็ กับสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ โมซาวกูดนะครับเป็นศิลปินแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์เป็นทีมงานหนึ่งของซาวกูดนะครับก็คือต้องพูดก่อนว่าก่อนที่จะมาอยู่ตรงนี้ก็คือพี่ก็ได้ทำหนัง แล้วก็โฆษณานะครับโดยโดยในตำแหน่งของผมก็คือเป็น assistant camera นะครับก็คือผู้ช่วยกล้อง
ผู้ช่วยอ่า
โอ
เราก็ต้องไล่ระดับจริงก็คือตั้งแต่
้
runner มา video man
อืม
มาเอ่อ assistant camera two assistant camera one แล้วก็เอ่อ camera man ก่อนจะเป็นเอ่อ director of photography นะครับผมหรือว่าเขาเขา
โอ้โห
อันนี้คือ
เรียกกันว่า ดี โอ พีก็คืออ่า runner ก็คือเป็นผู้ผู้ช่วยเสิร์ฟผู้วิ่งอ่าก็เฉพาะในทีมกล้องนะที่พี่ที่พี่เล่า
อ๋อ อันนี้แค่ที
อ๋อ
มานี่แ
มกล้องใช่
เฉพาะทีม
ค่ทีม
ไหมพี่โม
กล้อง
กล้องใช่แค่ทีมกล้องนะครับ
ยังยังไม่หมดนะนี่แค่ทีม
โอ้โห
ก็ video man ก็คือทำในส่วนของเอ่อ
กล้อง
ของการจดสคริปต์แล้วก็อ่า ต่อจอมอนิเตอร์ให้ผู้กำกับนะอืมจากกล้องมามาที่มอนิเตอร์ให้ผู้กำกับดูนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็นเอ่อ ส่วนเอ่อ assistant สองก็คือจะเป็น เทคเอ่อคนที่คอย setting กล้องคอยเปลี่ยนเลนส์ คือทุกสิ่งทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้ในการถ่ายหนังจริงๆ base ของการถ่ายหนังทุกอย่างมันต้องแบบว่าคือของทุกชิ้นน่ะมีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงจากแบบว่า กล้องทั่วไปที่เราใช้กันนะคือมันมีมีมูลค่าสูงสมสมมติเลนส์
อ๋อ
anamorphic เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยเลนส์ anamorphic เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยเป็นล้านเลยนะ
โอ้โห
อืมเลนส์ anamorphic นะคือ
ล้านหนึ่ง
ใช่แพงมากแพงมากแพงมากเลนส์
ว้า
Leica anamorphic มีแล้ว มีอะไรหลายอย่างกล้องตัวหนึ่งอย่าง Alexa เอส เอ็กซ์ ที Alexa Mini Alexa Mini สองล้าน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที เนี่ยตัวละหกล้านอะไรอย่างเงี้ยคือแม่งแพงมากคือมันแพงมาก คือทุกสิ่งทุกอย่างเราทำเนี่ยคือเราต้อง เอ่อจะพูดยังไงดีล่ะเราต้องระมัดระวังและมีความรอบคอบในเบื้องลึกเบื้องหลังของการทำงานเอ่อก่อนที่จะมาเป็นหนังให้ทุกท่านดูในในทุกวันนี้นะครับคือมันมีหลายหน้าที่มีหลายปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือที่เราทำคือ
อืม
เราเราเราจะใช้เวลาฟุ่มเฟือยไม่ได้เพราะว่าแค่อย่างอย่างสมมติอ่าผมนี่ ขึ้นมาได้สูงสุดก็คือเอ่อผู้ช่วยกล้องสองนะครับ assistant camera two ก็คือ setting กล้องอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนเลน
ค่าตัวค่าตัวพี่คนเดียวเนี่ยสิบสองชั่วโมงนะคิวหนึ่งเขาเรียกสิบสองชั่วโมง ชั่วโมงละสองพันห้า
โอ้โห
โอ ที พี่ชั่วโมงละห้าร้อย
ว้าว
อืม คือแค่พี่คนเดียวแล้วคิดคิดดูว่าถ้าเป็นเอ่อ assistant หนึ่งเนี่ยคือ คนที่หมุนโฟกัสนะคือช่างภาพเนี่ยเขาจะไม่ไม่ได้ไม่ได้มาหมุนโฟกัสเองจะเป็นจะเป็นคนเอ่อในตำแหน่งนี้เป็นคนหมุนโฟกัสคนนั้นก็โอ้คิวหนึ่งก็แปดเก้าพันอ่ะมันมันแพงมาก คือ เราทำหนังนี่จริงทุกทุกคนในในกองถ่ายเนี่ยคือมันเหมือนแบบว่ามอบจิตวิญญาณในการสร้างหนังเพื่อทำให้หนังเนี่ย มันมีคุณภาพแล้วก็คุณเอ่อททำให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถที่จะได้ดูหนังดีๆนะ
มาดี
มันแพงมาก
อืม
คือ เอ่อแค่กองโฆษณากองหนึ่งเนี่ย budget ในการการถ่ายเนี่ย เรื่องหนึ่งโฆษณาตัวหนึ่งก็ใช้กันเป็นสิบล้านแล้วนะเออไม่ว่าจะเป็นขั้นตอน
อืม
pre production production แล้วก็ post production น่ะคือ
ต้องมี
มันมันมีขั้นตอนหลายอย่างที่ต้องต้องหมุนเวียนด้วย budget ต้องหมุนเวียนด้วยเงินไม่ว่าจะเป็นพวกฝ่าย scout location
โอ้โห
เออแบบหลายอย่างแล้วก็ทีมน้ำทีมอาหารอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเหนื่อยมากแล้วแล้วจะบอกเลยว่าเอ่อ โดยส่วนใหญ่นะอาชีพเนี้ยอาชีพอย่างที่พี่เคยทำมาก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีปัญหาแล้วก็จะเสียชีวิตจากมะเร็งลำไส้กันเยอะเนี่ยอายุสี่สิบห้าสิบเนี่ย
อ๋อ
คือเพราะว่ายังไงอะในอุตสาหกรรมหนังบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความแข่งขันกันสูงอืมมีความแข่งขันกันสูงแล้วทีนี้คือทุกคนต้องเร่งคือเอาก็พูดง่ายๆก็คือมันมันก็มีทั้งทั้ง production ที่ดีแล้วก็ไม่ดีเนาะถ้า production ที่แบบว่าแย่ๆหน่อยอะไรเงี้ยคือเน้นจะเอางานอย่างเดียวไม่ให้พวกเราพักมันก็มี
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
production ที่ดีๆอย่างเงี้ยอย่างที่พี่ถ่ายถ่ายกับของเมืองนอกถ่ายของญี่ปุ่นคนจีนอะไรเงี้ยมืดเมื่อถึงเวลาตอนเที่ยงปุ๊บเนี่ยเราต้องได้เบรกพักทานอาหารนานาฬิกา
อืม
run มาถึงเนี่ยตอนเที่ยงปุ๊บอ่ะพอเบรกเลยเบรกเลยอะไรเงี้ยแต่ของไทยเนี่ยคือมันมันไม่ได้อะบางทีกินข้าว
อืม
อืม
ข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กิน
มันไม่ based on time หรือเปล่า
พี่ ใช่ใช่คือทุกสิ่งทุกอย่างมัน
ใช่ใช่
based on time เวลาเนี่ยใช้ใช้ฟุ่มเฟือยมาก วันหนึ่งพี่ตื่นต้องตื่นนี่เอ่อตั้งแต่ตีสามตีสี่ เพื่อให้ทันออกกองแล้วอุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้มันไม่แค่ใช่มีแค่สิบยี่สิบชิ้นมันมีมากกว่านั้นเยอะมากอุปกรณ์เฉพาะของพี่ รวมไม่ไม่ไม่ได้รวมถึงตำแหน่งอื่นนะ
แบบที่เราต้องรับผิดชอบใช่ไหม
อ่าชอบของพี่โม่
ใช่คือเราต้องใช้ความจำใช้สมาธิแล้วในขณะเดียวกันคือ
พี่โม
ร่างกายเราไม่ได้พักผ่อนพี่เคยไม่ได้หลับได้นอน หนักสุดคือห้าวันเต็มไม่ได้นอนนะ
โอ้
แล้วแล้วก็แล้วจะบอกให้ว่า ไม่ได้อาบน้ำเลย ไม่ได้อาบน้ำเลยจริงๆครับอันนี้พูดจริงๆนะเพราะว่าสมมุติพี่ออกกองรถรถตู้ที่บริษัทเนี่ยพี่อย่างพี่เป็นฟรีแลนซ์เนาะไปขึ้นรถตู้ที่บริษัทกล้องเนี่ยตีห้า
ใช่
บางทีถ่ายยาวมาเลย จนแบบว่าตีสี่เนี่ยเพิ่งเพิ่ง wrap wrap ก็คือเก็บของเก็บอุปกรณ์กล้องทุกอย่างเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเคลียร์หมดคือจบละวันนี้ ตีสี่ ก็กว่าจะขี่มาถึงออฟฟิศเพื่อมาขึ้นของเซตใหม่ไปออกกองต่ออะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันหนักเป็นอะไรที่หนักมากก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนช่วยแบบสนับสนุนนะครับวงการวงการหนังคือบ้านเรามีมีแบบว่า
อ่า อืม
มีทีม production ที่มีคุณภาพคุณภาพในการถ่ายหนังของเราคือ เอ่อต่างชาติเขายอมรับเลยอืม
อืม
แต่
จริงไหมพี่โมอันนี้
จริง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 ๆแล้วก็
เรื่องจริงเลยเหรอ
location บ้านเรานี่คือเป็นที่นิยมของต่างชาติมากไม่ด้วยจะเป็นค่าครองชีพค่าอะไรหลายๆอย่างคือเขาเอื้ออำนวยให้ให้ต่างชาติเข้ามา
อ๋อ
ถ่ายได้แล้ว location หลายๆอย่างบ้านเรามันมีหลายหลากหลายทางภูมิศาสตร์ทางภูมิประเทศนะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมมันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เอ่ออยากอยากจะฝาก คุณผู้ชมแล้วที่ดูอยู่ณขณะนี้แล้วก็คุณผู้ชมที่อ่ากำลังแบบว่าสนับสนุน
อืม
ว่าแบบว่า เออบางทีแบบ กูไม่มีเงินอะไรเงี้ยที่จะไปซื้อเหมือนมึงแค่แค่แบบว่าเก้าสิบบาทร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
คือคุณลองคิดดูแบบว่าว่าแบบ พวกผมทำงานกันหนักเพื่อแบบนำเสนอหนังดีๆให้ให้พวกคุณอะไรเงี้ยอย่างน้อย ขอแค่แบบว่า คือไม่ต้องแบบว่ามาเป็น เอฟ ซี หรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะแค่แค่แบบว่าทำให้มันถูกถูกตามกฎกติกาถูกกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม ใช่ ช่วยสนับสนุน
ใช่ช่วยสนับสนุนไม่งั้นแบบว่าอุตสาหกรรมหนังมันจะยิ่งเลวร้ายและแย่ลงแย่ลงไปเรื่อยๆ
ใช่
ใช่
ครับผมอืม
ค่ะ
อย่างที่เรามาถ่ายกันวันนี้คือแบบมันไม่ได้แค่แบบว่ากดกล้องถ่ายได้เลยอะไรเงี้ยมันต้องมีการเตรียมความ
อืม
ซักซ้อมกันอีก
พร้อมอะไรหลายอย่างใช่
ทั้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ค่าน้ำค่าไฟค่ากล้องอะไรอย่างงี้
จบ จบจบจากตรงนี้ ใช่ไหมถ่ายเสร็จปุ๊บก็ไม่ใช่ว่าจะ
ใช่
on ได้เลยก็ต้องเข้าสู่ขั้นตอน
ค่ะ
post production ก็ต้องให้ editor ให้พี่ editor เขาตัดต่อกันอีกอะไรเงี้ยครับซึ่งตัดต่อไม่ดีเป็นยังไงก็โดนคุณผู้ชมอาจจะว่าหรือว่า
เออ ว่า ใช่
ก็อาจวิดีโอนั้นอาจไม่ได้รับความสนใจอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือทุกขั้นตอนมันสำคัญหมดสำหรับการที่จะทำออกมาให้มันดีทุกคนต้องแบบ
ใช่
ใช่ใช่ใช่มันพลาดไม่ได้เลยคือมันเป็นงานที่ละเอียดอ่อนฉะนั้นแบบว่าเห็นใจพวกเราเถอะครับคือ
ช่วยกัน
ใน ในในทุกวันนี้เนาะอืมก็แบบอยาก
ค่ะ
ใช่
ให้เห็นใจให้ช่วยกันสนับสนุนหนังไทย
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าสังเกตดูจากแต่ก่อนนะ คุณภาพหนังบ้านเราสมัยก่อนมันบูมมากไม่ว่าจะเป็นยุคของพวกพระนครฟิล์มสหมงคลพิมพ์
อืม
โอ้โห
มงคลฟิล์มคือหนังหนังไทยเราดีมาก
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าหนังตลกหนังหนังแนวผีแนวดราม่าคือมันดีมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเนี่ยมันเพราะว่า ทุกคนมันทำด้วยใจ ทำด้วยความรู้สึกคำว่ารักอะไรอย่างเงี้ยอืมมันมีความเป็น cinema ในในใจในจิตใจอะครับก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ต้องเรียกได้ว่าเราต้องเห็นอกเห็นใจทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะแล้วเราควรที่จะสนับสนุนหนังที่มีคุณภาพผ่านทีมงาน
อืม
production ดีๆอลังการที่มีคุณภาพสนับสนุนหนังไทยบ้านเราดีกว่าหรือว่า
ใช่
หนังที่แบบอ่าเรียกได้ว่าเป็นหนัง
ถูกลิขสิทธิ์เนาะอ่า
อ่าถูกลิขสิทธิ์ดีกว่านะคะอืม
ค่ะ ซึ่งพี่โมเนี่ยก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ให้กับพวกเราได้ฟังได้ดูกันเนาะเออว่าแบบ
ใช่
ค่ะ
ขั้นตอนมันละเอียดอ่อนขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นด้านงบประมาณ ด้านแรงงานอะไรต่างๆเนาะ
อืม ค่ะ
เออ
แล้วทุกคนเรียกได้ว่าทีมงานทุกคนเป็นทีมเวิร์กเนาะเป็นครอบครัวดีกว่า
อืม
เนาะ
ใช่
เพราะว่าต้องใช้จิตวิญญาณในการทำอะไรแบบในสิ่งที่เขารักจริงๆเนาะแล้วงานมันก็จะออกมาดี
อืม
ใช่ ถ้าเราได้ทำอะไรที่เราแบบรู้สึกรักรู้สึกชอบ
ค่ะ
มันก็จะออกมาดี แล้วบางทีเขาอาจจะไม่ได้ต้องการเงินหรือเขาแค่ต้องการแค่คำชม
อืม
เล็กๆน้อยๆที่แบบว่าเรามองเห็นเขาว่าเขาทำออกมาดีอย่างเงี้ย
ค่ะแค่คุณผู้ชมเนาะมาดูแบบถูก
อ่าใช่
อืม
กฎหมายอืมซื้อตั๋วหรือว่าไม่ต้องมาเป็น เอฟ ซี เหมือนที่พี่เขาพูดก็ได้แต่ขอแค่มาชมผลงาน
อืม
ใช
ที่
่
พวกพี่ๆเขาทำดีกว่าเนาะอืม
ค่ะ
ค่ะก็ไงก็ขอขอบคุณพี่โม่จาก
ค่ะ
ค่าย Sound Good Entertainment ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆ
ใช่
ใช
กับพวกเรา
ได้
่
เนาะ
ความรู้แบบเยอะมาก
ใช่
รู้เลยว่าเบื้องหลังเขาเหนื่อยกันมากจริง
ใช่
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ๆค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยมา
อือฮึ
ร่วมแสดงความคิดเห็นมาร่วมถกปัญหากับพวกเรานะคะ
ค่ะอันนี้เราไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเนาะแล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคน
ใช่
ใช่
เลยนะคะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วเนาะกับการแบบว่าถกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องหนังเถื่อนก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้รู้อะไรหลายๆอย่างก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราต้องทำต้องเริ่มต้องเริ่มแล้วเริ่มที่จะแบบ
อ่า
อืม
อ่ะต้องเริ่มที่จะอะไรอ่ะตระหนัก
ตระหนัก ตระหนัก
ตระหนักดีกว่า
ใช่
อืม
ตระหนักว่าเรากำลังทำ
ก็อยากจะฝากคือแบบในทุกวันนี้เนาะด้วยเทคโนโลยีอะไรหลายๆอย่างมันพัฒนาไปแล้วอะไรเงี้ย
อะไรอยู่
ค่ะ
เรามี hub แบบว่าอย่างเช่น Netflix หรือว่าค่ายค่ายที่มันรวมหนังอะไรอย่างเงี้ยไว้ให้คุณดูในในที่ที่เดียวในราคาที่ที่แบบคุณเก็บเก็บเงินอย่างเก็บเงินวันละห้าบาทสิบบาทเงี้ยคุณก็ได้ดูแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้แพงเลย <laughs>
หนังคุณภาพดีๆด้วยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ก็แค่แค่ก็แค่นั้นก็อยากฝากให้คิดกันครับ
ใช่
ค่ะ
ผม
ค่ะ
ครับ
ก็นะคะเดี๋ยววันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะคะทุกคนเจอกันกับไลฟ์ไลฟ์แสดงดนตรีสดนะคะ
อ่า
อลังการยิ่งใหญ่เหมือนเดิมค่ะกับพวกเรา Sound Good Entertainment กับเสียงอีสาน
สกูต เสียงอีสาน
ใช่ค่ะ
จะมีแขกรับเชิญเป็นท่านใดนะคะก็ฝากกดไลค์เพจพวกเราไว้ด้วยนะคะ Sound Good Entertainment ค่ะอืม
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
รับรองว่าสนุกแน่นอนอ่า
อื ม
อ่าสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะอ่า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 เฮ้ย